สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule of TAN's วันนี้ครับ เรามาใน setup ที่ผมเพิ่งจัดใหม่ตอนกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ จริงๆก็ยังไม่เรียกว่าสมบูรณ์แบบ 100%หรอกนะ แล้วก็ตอนนี้ที่สังเกตก็คือ ข้างนอกเสียงรถดังมากไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า เพราะว่าไมค์ตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคพอสมควรนะครับในการอัดในสภาพแวดล้อมประมาณนี้ แต่ตอนนี้ครับหลังจากที่ผมใช้กล้อง Sony A7R3 ที่เป็นกล้องถ่ายภาพแบบเมกะพิกเซลสูงๆ มาใช้ถ่ายวิดีโอเป็นเวลานานเนี่ย ซึ่งมันมีปัญหาเรื่องแบบมันถ่ายได้แค่ 8 บิต มัน auto focus ยังไม่จิกแบบตัวตาแบบ real time ในโหมดวิดีโอได้อะไรพวกนี้ แล้วก็บวกกับหลาย ๆ อย่างในการใช้งานของผมนะครับ มันค่อนข้างไม่ ได้ตอบโจทย์การใช้งานในโลกวิดีโอของผมมากเท่าที่ควรเนาะ ตอนนี้ครับผมก็เลย ซื้อ Sony A7 Mark IV มาใหม่ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอพูดคุยแบบเล่น ๆ ชิวๆนะครับ เพราะว่าผมต้องการ test ทั้งระบบเสียง ระบบไฟ แล้วก็ test มุมอะไรต่างๆ พวกนี้ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อัดอยู่บน Sony a6300 ของคุณแดงปลาสวรรค์ขอบคุณมากที่พี่แดงให้ยืมกล้องตัวนี้มานะครับ ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นนะครับ นี่คือมุมที่เรียกว่าน่าจะใช้อัดไปอีกสักพักหนึ่งนะ แล้วก็จริงๆมีอีกมุมหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอเซตทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนทำห้องทำทรงทำเสียงอะไรพวกนี้ให้มันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตั้งอัดในอีกมุมหนึ่งกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำ audio treatment ในห้องไปเล็กๆน้อยๆแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ฟังแล้วฟังได้มากขึ้นกว่าตอนแรกที่เข้ามาในห้องนี้นะครับ ห้องนี้มีปัญหาที่ความถี่ 125 แล้วก็ 250 เฮิรตซ์ซึ่งเป็นความถี่ที่เรียกว่ามีปัญหาแล้วจัดการค่อนข้างยากกว่าปกตินะ แต่นั่นแหละตอนนี้ทำไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ไฟเฟยเนี่ยยังใช้ไฟแบบถูกๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ทำการอัปเกรดไปใช้ไฟที่มันแพงขึ้นเนาะ ก็เดี๋ยวน่าจะได้เจอกันกับไฟที่มันแพงขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่า main หลักวันนี้ของเรานะครับคือกล้องตัวนี้ Sony A7 Mark IV ธรรมดา เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าจริงๆใช้ A7R3 มาก่อนใช่ไหม ซึ่งจริงๆเนี่ย A7R3 ผมซื้อมาถ่ายภาพนิ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วมันทำงานได้ดีครับทำงานได้ดีมากๆด้วย แล้วก่อนจะใช้ A7R3 เนี่ยผมก็ใช้ตัว A7R2 มาก่อนนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เปลี่ยนเป็น A7R2 มาเนี่ย ก่อนหน้าใช้ EOS 6D มาอีกทีหนึ่งนะ เป็น Canon นะครับ เปลี่ยนเป็น R2 เพราะว่าได้ใช้ A7 Mark II ของแม่แล้วติดใจพวกทั้ง Operation ขนาดแล้วก็คุณภาพไฟล์ แล้วก็ดูรีวิวพวกช่างภาพ landscape ที่ใช้ R2 ถ่ายเยอะแยะมากมาย ภาพมันคมมาก เพราะว่าไม่มี low pass filter ใช่ไหม แล้ว dynamic range ก็ 14.5 stop 14.2 stop ประมาณนั้นนะครับ แต่ 14 บวก stop มันก็เลยแบบน่าดึงดูดมาก บวกกับราคาที่เรียกว่าไม่ได้แพงอะไร แต่พอใช้จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นปัญหากับ R2 หลักๆ เลยคือเรื่อง reliability เปิดกล้องช้า แบตเตอรี่วันหนึ่งใช้ 4 ก้อน กันสั่นที่มันแบบไม่ได้พึ่งพาได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนเป็น R3 มานะครับ ซึ่ง R3 มีทุกอย่างที่ผมต้องการในโลกภาพนิ่ง แล้วก็ถ้าผมไม่ได้ใช้งานในส่วนของวิดีโอเป็นหลักเนี่ย คิดว่าคงไม่เปลี่ยนจาก R3 แต่ว่าถ้าคุณใช้งานเป็น Hybrid Shooter แบบผมเนี่ย ผมเปลี่ยนแล้ว แล้วผมคิดว่าคุณก็ควรจะเปลี่ยนด้วย วิดีโอนี้ไม่ใช่รีวิวนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาพูดให้ฟังแล้วกันว่าซื้อ A7 Mark IV เพราะอะไรเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้งานเยอะนะครับ เดี๋ยวรอเอาไปใช้สักประมาณ 5-6 เดือนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยคิดว่าจะทำรีวิวตอนนั้นนะ เพราะว่ามันมี aspect เยอะมากในการรีวิวกล้องตัวหนึ่งนะครับ ไม่อยากจะจับแค่แป๊บเดียวแล้วมารีวิวให้ฟังเนาะ แล้วส่วนใหญ่ก็รู้อยู่แล้วนะว่ารีวิวของผมเป็นรีวิวที่เกี่ยวกับการใช้งานเป็นหลัก ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นคนที่ค่อนข้าง technical มากก็ตามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เพราะผมรู้สึกว่าแบบการรีวิวเชิง technical เนี่ย การเอาสเปคการทำ methodology การ test พวกนี้เนี่ย มันดีครับ มันควรดูด้วย แล้วมันมีคนทำเยอะด้วย แล้วผมรู้สึกว่าผมทำสู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยรีวิวแบบการใช้งานธรรมดาทั่วๆไปน่าจะดีกว่าในความคิดของผมนะครับ ก็นั่นแหละไม่ได้เข้าเรื่องสักทีนะครับ เหตุผลที่เปลี่ยนมาเป็น A7 Mark IV เนี่ยแน่นอนว่าฟีเจอร์วิดีโอเป็นตัวที่ดึงดูดผมที่สุดเลย อย่างแรกคือมันถ่าย 10 บิต 422 ได้นะครับ 422 คือ Chroma Subsampling เนาะ ส่วน 10 บิตเนี่ยคือ Bit Color Bit Depth ก็คือความลึกของสีของวิดีโอ 8 บิต 216 ล้านสี 10 บิต 1024 ล้านสีนะครับ ก็ต่างกันมาก แล้ว 10 บิตช่วยอะไร เวลาถ่ายวิดีโอ Log เนี่ย 8 บิตกับ Log คืออะไรที่แบบพังมาก อย่างวิดีโอนี้ผมถ่ายที่ S-Log 3 นะครับ บน A6300 ที่ Color Bit Depth 8 บิต เดี๋ยวก็ดูแล้วกันว่ามันจะยับเยินขนาดไหนนะ แล้วเดี๋ยวพอเปลี่ยนไปปุ่มมุมนี้จริงๆ ใช้ตัว Mark IV ถ่าย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะดีขึ้นขนาดไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยถ่ายภาพนิ่งมีตัว lossless compression ของตัวไฟล์ RAW ก็คือปกติ RAW ที่ถ่ายมาเนี่ยจะเป็น Data สดๆ ใช่ไหม หลายคนก็จะคิดว่ามันเป็น Data จริงๆ เลย 100% ไม่มีการ compress ทั้งสิ้น แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราสามารถ compress ตัวไฟล์นี้ได้โดยที่ไม่เสียคุณภาพ ซึ่ง A7 Mark IV ทำได้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันที่มันไม่เสียคุณภาพเนี่ยขนาดไฟล์ก็เล็กลงด้วย ตรงเนี้ยเรียกว่า lossless compression ถ้าเป็นเสียคุณภาพด้วยก็จะเรียก lossy compression เพราะฉะนั้นมันก็จะประหยัดพื้นที่ตัว storage ของผมได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็อย่างหนึ่งในเรื่องของวิดีโอคือมันสามารถถ่าย 4K 60 fps ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นใน crop mode ก็ตาม แต่จริงๆ แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า 4K 60 ในการใช้งานของผมเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะปกติก็ถ่ายที่ 4K 24 ไม่ก็ 4K 30 อีกอย่างหนึ่งคือจอ flip ครับ แต่หลังจากใช้มาประมาณ 3-4 วันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจอ tilt บางทีใช้งานเร็วกว่ารวดเร็วกว่านะครับในสถานการณ์ที่เราแบบต้องการถ่ายมุมต่ำๆอย่างนี้ หรือว่าต้องการถ่ายมุมสูงๆอย่างนี้กดลงมาตรงนั้นเนี่ยตัวจอ tilt จะใช้งานได้ไวกว่า แต่ว่าในส่วนของจอ flip เนี่ยเวลาเราสามารถคือมันสามารถทำให้เหมือนจอ tilt ก็จริง แต่ว่ามันช้ากว่าใช่ไหมแต่ข้อดีของมันมากขึ้นเนี่ยคือมันสามารถปรับองศาได้มากขึ้น ก็คือถ้าเราถ่ายแบบล่างจริงแบบนี้เลยเนี่ยแบบล่างมากๆเลยนะครับจอ tilt มันทำไม่ได้เนาะหรือแม้กระทั่งเราจะถ่ายแบบบนมากๆเนี่ยตัวจอ tilt ก็ไม่สามารถจะปรับองศาจอได้มากขนาดนี้เช่นกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถเก็บจอเข้าไปได้ ไม่ต้องกลัวจอมีปัญหาเป็นรอยอะไรเลย แล้วต่อมาก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ พวก operation พวก grip พวกปุ่มอะไรพวกนี้ body ของมันเป็นรุ่นที่อัปเกรดมาจาก A7 Mark III แล้วก็ A7R Mark III พอสมควรเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะ มีความแบบรู้สึกว่าเป็นกล้องจริงๆมากกว่านะครับ เพราะว่า Sony รุ่นที่เป็น Mirrorless ก่อนเนี่ยมันจับแล้วมันมีความรู้สึกเหมือนเป็นของเล่นพอสมควร อันนี้ปุ่มต่างๆมันแน่นหนากดแล้วรู้สึกมั่นใจรู้สึกเหมือนใช้กล้องจริงๆอยู่ ถึงขนาดจะใหญ่ขึ้นนิดนึงน้ำหนักจะมากขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่รับได้เมื่อเทียบกับสิ่งที่มันถือแล้วมันรู้สึกเหมือนกล้องจริงๆขึ้นมานะครับ แต่สิ่งที่ยังไม่ชอบตัวนี้คือ Viewfinder ที่ค่อนข้างห่วย แล้วก็ตัวจอที่ไม่ได้เรียกว่าดี คือจอของกล้อง Sony กับ EVF เนี่ยดูแค่สเปคแล้วมันดู on par กับคู่แข่งใช่ไหม แต่ แนะนำให้ไปลอง มองเทียบกับคู่แข่งจริงๆนะ ว่าแบบขนาด A7S3 หรือ A1 เนี่ย จอกับ Viewfinder ยังสู้แบบ R6 ไม่ได้เลยอะ่ะ คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ คือมันไม่เชิงสู้ไม่ได้หรอกตัว A1 กับ S3 สู้กับตัว R6 เนี่ย แต่ว่าคือราคามัน 200,000 กับ 120,000 ใช่ไหม A1 200,000 S3 120,000 ตัว R6 ไม่ถึงแสนทำไมจอตัว EVF มันถึงแบบ on par กัน แล้วจอ R6 ยังถึงจะดูดีกว่า แล้วไม่ใช่แค่ Canon ครับ Nikon ก็เป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จอ A7 Mark IV เนี่ยใน ระดับเดียวกัน แล้วก็อาจจะในระดับล่างกว่าด้วย จอ Mark IV มันสู้ตัวอื่นไม่ได้เลย แต่ killer feature จริงๆ เนี่ย ที่ผมเปลี่ยนมาใช้ A7 Mark IV นะครับ คือไอ้ปุ่มสวิตช์ที่มีคอนเซปต์ว่าแค่บิดสวิตช์ก็เปลี่ยนชีวิตไปอีกด้านเนี่ย ตัวเนี้ยคือ สิ่งที่ Hybrid Shooter จริงๆ อย่างใจอย่างผมเนี่ย แบบต้องการมากๆ คือจริงๆ ผมสามารถซื้อ S3 ได้ สามารถซื้อ A1 ได้ แต่ว่า ไอ้ปุ่มสวิตช์เนี่ย มันมีแค่ใน A7 Mark IV เว้ย ซึ่ง มันเป็น deal breaker สำหรับผมเลยที่ผมจะไม่ซื้อ S3 คือ S3 มี low pixel count ผมรับได้ผมใช้ได้ผมโอเคกับ S3 Dynamic Range สู้ตัวอื่นไม่ได้ก็พอได้ แต่มันฟีเจอร์วิดีโอมัน rich มาก ๆ แล้วผมใช้วิดีโอเยอะกว่าช่วงนี้ แต่มันไม่มีไอ้ปุ่มสวิตช์ที่เปลี่ยนจากภาพนิ่งเป็นวิดีโอได้ภายในสวิตช์เดียวเนี่ย มันทำให้ผมแบบซื้อ A7 Mark IV ละกัน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ถ่ายวิดีโอภาพนิ่งอย่างแบบค่อนข้างจริงจังระดับหนึ่งจริงๆทั้งคู่เนี่ย คุณจะรู้เลยว่ามันใช้กล้องตัวเดียวกันไม่ได้ครับ เพราะว่าเวลาเราจะเปลี่ยน setting จาก ตัวหนึ่งเนี่ย ไปในอีกงานหนึ่งเนี่ย มันเป็น setting ที่ต่างกันมาก ไม่ว่าจะเป็น picture profile ไม่ว่าจะเป็น shutter speed ที่แบบ คือเราต้องมานั่งตั้งใหม่หมดนะครับ แล้วกว่าจะบิด dial ไปจนถึงโหมดวิดีโอเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลานะ สมมติถ่ายภาพอยู่แล้วแบบ เออ อยากจะใช้ถ่ายวิดีโอตอนนี้เลยอะมันไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละ นี่คือ deal breaker สำหรับผมเลย แล้วมันทำให้ผมมีโอกาสเก็บงานได้มากขึ้นมากๆ เอาไปลองใช้มาแค่ 3-4 วันก็รู้สึกแล้วครับว่ามันได้งานมากขึ้นจริงๆ ซึ่งตัวปุ่มสวิตช์เนี่ยแค่ปุ่มเดียวเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้วครับที่จะทำให้ผมเปลี่ยนจากตัว R3 มาใช้ A7 Mark IV แล้วถามว่าเปลี่ยนจาก High Resolution Count 42.4 ล้านพิกเซลเนี่ยมาใช้ 33 ล้านพิกเซลเนี่ยมันไม่อึดอัดหรือว่ามันไม่รู้สึกว่ามันน้อยหรอ 33 ล้านพิกเซลมันเยอะมากๆแล้วอะนะครับ ถ้าเราไม่ได้เอาไปปริ้นลงไวนิลอะไรเนี่ย แล้วก็เท่าที่หาข้อมูลมาตัว Mark 4 ไม่มี Low Pass Filter ด้วย เพราะฉะนั้นก็อาจจะ prone ต่อพวก moire อะไรพวกนี้ แต่ว่าแลกมากับภาพที่มันดูดิบเถื่อนก็โอเคนะ ตัว R3 R4 ก็ไม่มีตัว Low Pass Filter เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ Megapixel มันเขาสูงมาก หรือว่ามันละเอียดมากเนี่ย มันก็จะ prone ต่อตัว moire น้อยลงพอสมควรนะครับ แล้วก็คุณภาพไฟล์เนี่ยที่เป็นพวก lab test นะ ก็ Dynamic Range 14.7 EV ไม่พออีกเหรอ ก็พอเหอะ เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับ นี่คือเหตุผลที่ผมซื้อ A7 Mark IV แล้วผมคิดว่าคนที่ใช้ full frame อยู่แล้วเป็น Hybrid Shooter เนี่ย ควรเปลี่ยนมาใช้ Mark IV เลย ก็ประมาณนี้นะครับ วิดีโอนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนจาก Sony นะ แต่ว่ามาบอกเฉยๆว่าเปลี่ยนกล้องแล้ว เรารู้สึกว่าน่าจะมีหลายคนที่เข้าเขาประมาณเดียวกับผมนะครับ Mark 4 เป็นตัวที่โอเคมากจริงๆ แต่ รอสักประมาณเป็นระยะหนึ่งก่อนนะครับ แล้วใช้งานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าให้ฟังกันอีกทีแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมวันนี้มา test ภาพ test เสียงถ้าเป็นยังไงกับ production ประมาณนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปที่ถ่ายด้วย A7 Mark IV จริงๆแล้วกันนะ ก็วันนี้ผมแทนจูรแฟชั่นแนลครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ